สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมนะคะสำหรับวันนี้เป็นงานเสื้อคอกลมค่ะ สีที่เห็นในกล้องนะคะ สีตอนนี้นะคะ จะเรียกเป็นสีโทนเหลืองอมส้มนะคะ เหลืองนวลๆไปถึงเกือบเกือบส้มนะคะ สีจริงสวยมากนะคะ แต่ว่าพอถ่ายรูปมาแล้วสีจะสีสีกล้องอะค่ะโดนดูดสีไปก็เลยจะทำให้สีในกล้องนะคะ จะดูจืดลงไปอีกนิดนึงนั่นเองค่ะ จะดูซีดลงไปนิดนึงนะคะ แต่งานเสื้อสีจริงนะคะ สีสวยมากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบโทนสีไม่ไม่เชิงเหลืองไม่เชิงส้มนะคะ ลองดูสีนี้ได้เลยค่ะ ก็สั่งเป็นสีเหมือนเสื้อของ isb นะคะ ทีมงานวันนี้มาจากโรงเรียนนานาชาตินะคะ isb นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ให้โอกาสทางร้านผลิตงานเสื้อนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูแบบเต็มๆนะคะ เต็มๆอ่าสีจริงก็จะไม่ได้สดถึงถึงเข้มขนาดนี้นะคะ ก็จะสว่างสว่างออกเหลืองๆนิดนึง แต่สีสวยมากนะคะ แล้วก็การวางแบบวางงานของลูกค้านะคะ สวยทั้งหมดเลย มีข้อความด้านหน้านะคะ เป็นชื่อทีมด้านหน้า แล้วก็มีรูปนกฮูกอ่ารูปนกฮูกนะคะ รูปนกฮูกน่ารักมาก กราฟิกทั้งตัวนะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากค่ะ แล้วก็ที่ลายนกฮูกนะคะ จะมีเหมือนเป็นเขี้ยวเล็บด้วยทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะคะทำให้งานเสื้อดูดูสวยมากขึ้นค่ะ เพราะว่าลายเสื้อนะคะ สีเสื้อ เออลายเสื้อเป็นโทนสี เหมือนเป็นข้อความสีดำ ลายเขี้ยวเล็บเป็นสีดำนะคะ ส่วนตัวเสื้อออกโทนเหลืองส้มนะคะ ก็เลยทำให้โทนสีตัดกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะ ว่างานกราฟิกสวยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าสีจริงนะคะ สีจริงสวยมากเลย สวยมากๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ กับงานด้านหน้านะคะ ที่เห็นตอนนี้กับกล้องตอนเมื่อกี้นะคะ สีคนละสีกันเลยนะคะ เพราะว่าแสงของโทรศัพท์อะค่ะเขาดูดเขาดูดสีมาก ก็เลยทำให้สีเพี้ยนไปเลย สีที่เห็นตอนนี้ไม่ใช่สีจริงนะคะ สีนี้เรียกว่าสีอะไรเนี่ย มองไม่ออกเลยนะคะ แต่ที่จะให้ดูจริงๆก็คืองานกราฟิกนั่นเองค่ะอ่ะ ดูตัวนกฮูกก็ได้นะคะ ตัวนกฮูก งานกราฟิกก็สีก็อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกัน เพราะว่าแสงของกล้องเขาดูดสีไปนะคะ ลายนกฮูกที่เห็นนะคะ จะเห็นว่างานจริงคมแล้วก็ชัดมากๆนะคะ ลายเส้นทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงรอยเขี้ยวเล็บนะคะ ที่เมื่อกี้เราบอกว่ามีรอยเขี้ยวเล็บเป็นโทนสีดำใช่ไหมคะ รอยเขี้ยวเล็บงานจริงนะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำ ตรงนี้นะคะ จะเป็นเทาเข้ม และตรงนี้ก็จะจางลงหนึ่ง step แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่ง step นะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นรอยเงาของเขี้ยวเล็บ ก็เลยจะทำให้งานเสื้อนะคะ ดูสวยมากๆนะคะ อันนี้ให้จำให้จำ <laughs> ความคมชัดของงานไว้ก่อน ส่วนสีเดี๋ยวต้องให้กล้องอยู่ไกลๆนิดนึงค่ะ เพราะกล้องอยู่ใกล้แล้วมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ที่แขนเสื้อนะคะ สามารถใส่สปอนเซอร์ใส่ข้อความได้นะคะ อย่างฝั่งนี้นะคะ จะเป็นโลโก้ของ isb เลยนะคะ เป็นโรงเรียนนานาชาตินั่นเองนะคะ แล้วก็อ่าไหนลองดูตัวข้างๆ <laughs> ตัวข้างๆก็มองไม่เห็นสีเช่นกันนะคะ มองไม่เห็นเช่นกันค่ะ เพราะว่าแสงเขาดูดจริงๆนะคะ สีเขาเป็นสีพิเศษหน่อย ก็เลยทำให้แสงกล้องนะคะดูดมา แต่ที่ให้เห็นแน่ๆชัดๆเลยก็คือความคมชัดของตัวกราฟิกที่เราพิมพ์งานให้นะคะ งานจริงคมชัดทั้งตัวเลย ให้ดูตัวอักษรนะคะ งานตัวอักษรก็คมชัดมากๆนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะกำลังจะมาที่ร้านด้วย ก็คือมารับงานเองที่ร้านเลย ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ที่ด้านหลังตัวเสื้อ ด้านหลังนะคะ สามารถใส่ชื่อเจ้าของเสื้อได้ สีส้มขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับสีงานจริงนะคะ ก็คือตอนนี้เราเข้ามาใกล้ๆกล้องก็เลยทำให้มองไม่เห็นเลยสักสีนึงนะคะ แต่ก็ให้มาดูงานก่อนค่ะ งานด้านหลังก็คือลูกค้านะคะ สามารถใส่ชื่อเจ้าของเสื้อได้นะคะ ทั้งสามตัวที่ตั้งอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ละเจ้าของก็คือแต่ละชื่อนะคะ ไม่เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะมีเจ้าของเจ้าของเสื้อแตกต่างกันนั่นเองนะคะ สามารถสั่ง สั่งชื่อ ใส่บนเสื้อได้นะคะ สั่งไซส์เสื้อได้ สั่งสีเสื้อได้ ชอบแบบไหนสามารถสั่งได้ทั้งหมดนะคะ ด้านหลังจะมีรอย รอยเท้าด้วยนะคะ เป็นรอยเท้าแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็คมชัดมากค่ะ ทั้งตัวเลย เดี๋ยวจะลองถอยให้ดูนะคะ ว่าสีจะเห็นประมาณไหนนะคะ ถ้าระยะประมาณนี้นะคะ ก็ยังไม่เหมือนค่ะ <laughs> ระยะนี้ก็ยังไม่เหมือน อ้าว ถอยต่อค่ะ ถอยต่อ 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 ไหนมาดูชี้ ประมาณนี้ อ่า อันนี้ถือว่าใกล้เคียงแล้วค่ะ ใกล้เคียงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ใช้ได้เลยค่ะ สีประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับทีมนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้เข้าใกล้มาก เพราะว่าสีตอนนี้นะคะ คือสีจริงที่สวยจริงๆนั่นเองค่ะ เผื่อลูกค้าอยากได้คลิปเก็บไว้นะคะ จะได้เห็นว่า อ๋อ งานจริงสีเป็นแบบนี้นะ สีเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ให้โอกาสทางร้านนะคะ รวมไปถึง ทีมงานงานเสื้อของ isb ที่สั่งล็อตนี้นะคะ เดี๋ยวจะรีบแพ็คใส่ถุงให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รอลูกค้ามารับที่ร้าน สำหรับใครที่อยากมาที่ร้านมาได้นะคะ พิกัดอยู่ที่ทวีวัฒนาซอยเก้านะคะ หรือสนามหลวงสองนั่นเองนะคะ มาที่ร้านมาดูงานเสื้อ มาพูดคุยมาถามรายละเอียด มาดูสเปค มาดูเนื้อผ้าได้ค่ะ งานพิมพ์ทุกตัวก็ที่เห็นในร้าน ที่เห็นในร้านพืบตอนนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ที่เราให้ให้ลูกค้าได้ดูหน้าร้านได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปเตรียมแพ็คเพื่อรอรับลูกค้าก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ